ได้เวลานอนแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะสี่ทุ่มแล้วเนาะค่ะเนาะก็จะเข้านอนเร็วจักหน่อยก็บ่รู้ว่าสิหลับหรือเปล่าพี่น้อง เพราะว่าอ่าเมื่อเมื่อตอนหัวค่ำนี่หลับไปงีบไปตอนห้าโมงห้าโมงแลงพี่น้องคะกิน <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วก็หลับพี่น้องนอนเล่นโซฟาแล้วก็หลับ มื้ออื่นมื้ออื่นอีนางจะต้องตื่นแต่ตีสี่ครึ่งค่ะ เพราะว่าอ่าจะต้องออกจากบ้านแต่ตีห้าเพื่อที่จะเอารถ เอารถไป ไปเข้าศูนย์ซ่อมเนาะค่ะเนาะไปเข้าศูนย์ซ่อมเฮ็ดล้อหลังรถบ่ได้พังดอกค่ะ แต่ว่ามันจะต้องไปซ่อมพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเอารถ เอารถไปไปตรวจเช็คสภาพเนาะพี่น้องเนาะเอารถไปตรวจเช็คสภาพพี่น้องค่ะแล้วก็เพื่อที่จะเพื่อที่อ่าจะ <coughs> เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะได้ออกใบมาให้เราว่ารถเราสาอ่าพร้อมใช้งานพร้อพร้อมที่จะต่อเขาเอิ้นเขาเขาเอิ้นว่าหยังก็ต่อต่อทะเบียนน่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ ปีหนึ่งจะต้องไปเช็คครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาไปเช็คแล้วรถเราอ่าพังตรงนั้นตรงนี้จะชำรุดจะต้องซ่อมเราก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเราบ่เฮ็ดรถอีนางก็จะบ่สามารถขับต่อได้เนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นอีนางยังต้องใช้รถ ยังบ่ทันได้มีเงินออกรถใหม่ก็ต้องเอารถไปซ่อมก่อนพี่น้องค่ะ ที่จริงพ่อใหญ่พ่อใหญ่เพิ่นสิเอาไปให้อีนางนั่นแหละ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้อง พ่อใหญ่เพิ่นไปเฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นบ่ได้กลับมาน่ะนะมื้ออื่นอ่าลูกเขยพ่อใหญ่อยู่บ้าน อยู่บ้านตรงนี้แหละลูเอ่อหลานสาวเอ๊ยลูกสาวพ่อใหญ่น่ะ เพิ่นสิขับรถลงมาหาอีนางนี่ตีห้าแล้วก็ขับรถไปคนละคันเพื่อที่เพื่อที่จะเพื่ออีเพื่อที่อีนางนี่จะขับรถของเจ้าของเอาไปไว้อยู่ร้านซ่อมรถแล้วอีนางแล้วอีนางจะต้องกลับมาเฮ็ดงานพี่น้องเขาก็จะต้องขับรถไปรับไปส่งอีนางเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะรถก็เฮ็ดมื้อเดียวก็แล้วพี่น้องคะเอาไปส่งตอนเช้า เอารถไปส่งตอนเช้าตอนแลงก็ไปรับเอาจั่งซี้นะพี่น้องเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าสินอนไวจักหน่อยก็บ่รู้ว่าสิหลับหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าปกติแล้วอีนางจนกว่าจะนอนก็ห้าทุ่มเที่ยงคืนพี่น้อง <laughs> มันเป็นนอนเวลานี้ตลอดพี่น้องคะแล้วเวลาตื่นนี่ก็ต้องตื่นแต่เช้าพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้ออื่นเช้าอีนางจะตื่นมาสภาพแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็นอนหลับฝันดีสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อแล้วพ้อกันมื้ออื่นเช้าจ้า
ตื่นแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ยตีสี่ครึ่งพี่น้องค่ะ ตีสี่ของประเทศนอร์เวย์ปกตินางยังบ่ทันตื่นดอกเนี่ย เมื่อคืนนอนบ่หลับพี่น้องเออเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานนี้นางกิน กินข้าวกินขนมจีนเสร็จแล้วแม่นบ่อีนางงีบไปหน่อยหนึ่งตอนประมาณห้าโมงหกโมงพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้อีนางนี่นอนยากจ้ะโอ้ยนอนจนกว่าจะหลับตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองแล้วก็หลับๆตื่นๆเด้พี่น้องเอ้ยนาฬิกาปลุกตื่นมาก็เตรียมตัวเนาะค่ะเนาะล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้าจะได้ออกไปสตาร์ทรถรอลูกสาวพ่อใหญ่มารับ มาอ่าขับรถไปคนละคันค่ะว่าอีนางขับรถของอีนางไปแล้วก็เขาสิพาเอารถไปสิ ไปไว้อยู่อ่าศูนย์ซ่อมรถเนาะพี่น้องเนาะแล้วแล้วลูกสาวพ่อใหญ่เพิ่นก็จะไปส่งอีนางอยู่หม้องเฮ็ดงาน เลิกงานเลาก็จะไปรับเอาแล้วก็ไปรับรถพี่น้อง ทาลิปจักหน่อยแป้งบ่ทาค่ะทาแต่ครีมพอ
พร้อมออกเดินทางค่ะพี่น้อง ไปสตาร์ทรถรอก่อนรอ ลูกสาวเราขับรถลงมา โอ้ยตีสี่ครึ่งพี่น้องค่ะ ไป ชีวิตต้องสู้ก็สู้คักสู้แน่โอ้มืดตึบอยู่พี่น้องยังมืดยังมืดยังมืดอยู่เลยค่ะข้างนอกนะ เดี๋ยวนี้นี่ มันมืดแล้วเนาะค่ะเนาะตีสี่ ตีสี่นี่พระอาทิตย์เริ่มเริ่มสว่างตีห้าพระอาทิตย์เริ่มขึ้นเนาะพี่น้อง นี่จะเริ่มเข้า ความมืดแล้วพี่น้องค่ะ นับวันถอยหลังเริ่มมืด มืดขึ้นมืดขึ้นแล้ว เอ้ยเมื่อวานนี้น่าไปซื้อข้าวยังไม่ทันได้เอาลงจากรถเลย เอาลงกระสอบเดียวเหลือสองกระสอบพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวน่าไปเอาข้าวออกจากรถก่อนก็เดี๋ยวจะเอารถไปส่งร้านซ่อม มื้อนี้บ่ค่อยหนาวดอกจ้ะ มื้อนี้บ่ค่อยหนาว น่าจะเอาข้าวไว้ในโรงรถนี่ล่ะ โอ้ย ไปร้านซ่อมเด้อลูกเอ้ย นี่ข้าวอีนางไปซื้อมาเมื่อวาน ซื้อไว้เพราะเดี๋ยวจะ บ่ซื้ออีหยังแล้วเนาะค่ะ วางตรงไหนดีวะ วางตรงนี้ล่ะ ไปพี่น้อง สตาร์ทรถรอ